สวัสดีค่ะ เจอกับติ้งสุภาพิศอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีอากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็แสงแดดเจิดจ้ามากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งติ้งนั่งอยู่ในห้องตอนนี้อายความร้อนยังแผ่เข้ามาเลยนะคะ ในวันวันหนึ่งนะคะ เราต้องเจอกับแสงพวกนี้ที่เข้ามาทำร้ายผิวของเรา ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในห้องก็จะเจอกับแสงโทรศัพท์มือถือแสงจากคอมพิวเตอร์ แสงจากไฟนีออนนะคะ ที่เข้ามาทำร้ายผิวของเรา แล้วเวลาที่เราออกไปข้างนอกด้วยนะคะ เราป้องกันตัวเองยังไงบ้างคะ แน่นอนค่ะ เวลาออกไปข้างนอก ส่วนมากก็จะมีหมวก มีร่มนะคะ ที่ช่วยป้องกันแสงได้ดีเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ทำให้แสงมากระทบกับผิวของหน้าได้โดยตรงนะคะ อยากจะแนะนำที่สำคัญมากๆในการดูแลผิวของเราไม่ให้เจอกับแสงเหล่านี้ป้องกันลดปัญหาผิวที่จะตามมาในอนาคตของเราได้นะคะ นั่นก็คือการใช้ครีมกันแดดนะคะ ควรจะเลือกใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกขึ้นไปนะคะ จะช่วยป้องกันผิวของเราได้ดีเหมือนกันนะคะ วันนี้ติ้งมาแนะนำครีมกันแดดนะคะ King of Beauty ของลาชูเล่ค่ะ Nano Sunscreen ครีมของเราเป็นครีมกันแดด นอกจากเขาจะช่วยป้องกันแล้วเขายังเข้าไปซ่อมแซมฟื้นฟูผิวของเราได้ดีมากๆนะคะ ด้วยนวัตกรรมนาโนของเขานั่นเองค่ะ และที่สำคัญเขายังมี จี พี โฟร์ จี นะคะ เป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเล เขาจะเข้าไปสร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลายจากปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในก็คืออายุของเราที่มากขึ้น ปัจจัยภายนอกที่เข้ามาทำร้ายของเราก็มลพิษต่างๆ แสงต่างๆนะคะ ที่มาทำลายผิวของเรานะคะ และที่สำคัญเขามีไทโนซอฟเป็นฟิล์มเล็กๆค่ะ เวลาเราทาเป็นเหมือนฟิล์มเล็กๆที่มาเคลือบผิวหน้าของเราไว้ป้องกันเหงื่อป้องกันแสงได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีไทเทเนียมก็คือการกระจายของแสงที่เข้ามากระทบกับผิวของหน้าเราโดยตรงเนี่ยช่วยหักเหออกไปนะคะ หักเหแสงหักเหออกไปจากผิวหน้าของเราทำให้ ผิวของเราเนี่ยไม่หมองคล้ำนะคะ เห็นไหมล่ะคะ เขาจะช่วยป้องกันได้มากๆ และที่สำคัญเขามี Placenta Hot Oil ก็คือทำหน้าที่เข้าไปเติมเต็มคอลลาเจนนะคะ ต่อต้านริ้วรอยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ มีพลังงาน ให้กับผิวของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ยับยั้งการเกิดฝ้า การเกิดเม็ดสีเมลานินในพวกนั้นนะคะ ได้ดีมากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆ อยากให้ทุกคนได้ใช้นะคะ ได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์กระปุกนี้นะคะ จะช่วยได้มากๆค่ะ ลองดูนะคะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ